โอเค
Romantic card.
อ๋อโรแมนติกค่ะปราสาทอันนี้เป็นปราสาทที่สองของพระเจ้าลุดวิกที่สองนะคะ ด้านล่างที่เราจะขึ้นไปบนเขา แต่ว่าเขาน่าจะให้รถจอดด้านล่าง แล้วก็จะขึ้นรถม้าขึ้นไป หรือว่าจะขึ้นรถบัสหรือว่าจะใช้วิธีเดิน เดี๋ยวสาดูก่อนนะคะ เพราะว่า น่าจะเป็นสามปราสาทที่อยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยเพื่อน โอ้วันนี้แดดดีมากๆถือว่าดีนะคะ มีเมฆนิดหน่อย ก็ถือว่าสวยเลยแหละ นี่จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ด้านล่างนะคะเพื่อนๆโอ้สวยมากเลยอ่ะ โอ้สาเคยคิด ว่า อยากมีบ้านอยู่ใกล้กับภูเขาอย่างนี้ <laughs> มันเป็นอะไรที่สวยมากค่ะ นี่นะคะ โอ้สวยมากเลย ที่บ้านนี้โบราณมากเลย เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ อะไรที่มันเป็นตึกใหม่ๆมันก็น่าจะสร้างขึ้นมาแต่สมัยก่อนน่ะ น่าจะไม่เจริญแบบนี้ อันนี้เป็นตึกใหม่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เขาน่าจะสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ แต่มีบ้านบางหลังที่เก่าแก่เนาะบ้านบางหลังที่เก่าแก่ ทรงแบบโบราณหน่อย อันนี้น่าจะเป็นเมืองข้างล่างนะไม่แน่ใจ Hotel Zone อ๋อนี่น่าจะเป็นโรงแรมที่เก่าแก่นะคะเพื่อนๆจะให้ดูบริเวณหน้าบ้านนะคะ จะถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะคะเพราะว่าขับขึ้นไปทางทิศตะวันออกนะคะ โอ้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ทางขึ้นเนาะ ปราสาทตรงนี้นะคะ ว้าว นี่เราเห็นปราสาทแล้วค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ สาวว่าเดินก็ดีเหมือนกันนะนี่ค่ะ โอ้ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้คือข้างล่างนะคะ นี่ทางเดินขึ้นเนาะ โอ้นี่ค่ะเพื่อนๆ ห้องตรงนี้สวย บ้านตรงนี้จะสวยมากตรงนี้นะคะเพื่อนๆว้าว ตรงนี้น่าจะเป็นร้าน ขายของที่ระลึกนะคะ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ ทางขึ้น อุ้ยคนก็เดินกันเยอะเลย อ๋อนี่นะคะ เราต้องซื้อตั๋วที่นี่หรือเปล่า ลองดูนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ซื้อตั๋วเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆสาคิดว่าสาจะนั่งรถม้านะเพราะนี่นะคะอยู่ด้านล่าง คือตั๋วเข้าไปน่ะ 4 โมงเย็นคือมันเย็นเกินไปไงเพราะว่าสาจะไปหลายที่เนาะ ก็ เข้าดูข้างในก็ 4 โมงเย็น 5 โมงก็คือเกือบมืดแล้วอ่ะ อันนี้ก็คือกษัตริย์นะคะพระเจ้าลุดวิกที่2นะคะจะขึ้นรถม้านะคะ นะคะ Wie viel Uhr? Jetzt oder? นี่จะเป็นทางขึ้นเขานะคะเพื่อนๆอากาศเริ่มมืดครึ้มแล้วอากาศเริ่มเย็น
Linderhof auch und Herrenchiemsee weiß ich nicht. Ob ich da schon mal war. Also Linderhof definitiv
War ja da immer in Garmisch.
und Neuschwanstein auch.
Und wie heißt der dann Neuschwanstein?
Ja.
โอเค
Romantic Car.
อ๋อโรแมนติก โอ้สวยซื่น นี่ค่ะเพื่อนๆ
นี่
นั่งรอรถม้าเกือบชั่วโมงแม่อยากนั่งจริงๆเดินขึ้นมาประมาณ20นาทีก็ถึงค่ะปราสาทอันนี้เป็นปราสาทที่2ของพระเจ้าลุดวิกที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะไปด้านหน้าปราสาทนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเราจะเห็นด้านนี้ ว้าวอันนี้อยู่ด้านหน้าเนาะ คนเขาเดินกัน ไอ้เราก็อยากนั่งรถม้าแบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย
Nee, das war unter der Savanne.
นี่จะสวยมาก นี่ก็จะเป็น บันไดทางขึ้นปราสาทนะคะตอนนี้สามีเวลาเข้าไปประมาณ 10:55 นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดู วิวตรงนี้นะคะ นี่ค่ะอุ๊ยอันนี้เป็นสวนหย่อม ว้าวสวยมาก อันนี้เป็นรูปหงส์นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ จะเป็นด้านนี้ของปราสาทนะคะ นี่ค่ะ ต้นอะไรนะโอ้อยู่ด้านล่าง เนี่ยสาขึ้นรถไม้อยู่ด้านล่างนี่ค่ะเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะอันนี้ก็เป็นทะเลสาบ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือภูเขาแอลนะคะ นี่คือกำแพงเนาะ นี่ค่ะ สวยมาก
Bis Wochenende. Ciao.
เนี่ยค่ะ ดูพุงเต้นเลยตรงนี้สวยมากค่ะเพื่อน นี่จะเป็นภูเขานะคะ โอ้บริเวณตรงนี้สวยมากเลย ตรงนี้จะเป็นสวนหย่อมหมดเลย นี่จะเป็นม้านั่งนะคะ นี่ โอ้ตรงนี้สวย กูดวิวเนาะ นี่จะเป็นบันไดทางขึ้นนะคะ ไม่เชิญนะ โอ้เฮียเซเชิญ
Ja.
เป็นไรนี่ค่ะเพื่อนๆสาก็ออกมาข้างนอกแล้วเนาะ เขาไม่ให้ถ่ายข้างในปราสาทนะคะ ถ่ายได้เฉพาะรอบนอกประมาณนี้ข้างในสวยมาก แต่ไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะ ก็จะมองเห็นเขานะคะ ภูเขาแอลนะคะ อันนี้จะเป็นลูกเขานะ เพื่อนๆจะเห็นทิวเขาซ้อนเขาที่อยู่ด้านหลังอันนั้นภูเขาแอลนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะโอ้สวยมากเลย โอ้วันนี้คนเยอะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากคิดว่าจะไม่มีคนนะนักท่องเที่ยวนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วง holiday ของคนเยอรมันเนาะเขาก็จะมา holiday กัน นะคะเดี๋ยวสาจะไปอีกปราสาทหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้สวยมากเลย นี่ค่ะ จะเห็นวิวตรงนี้ นี่จะเห็นวิวตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นทางออกนะของปราสาทเมื่อกี้ สาจะบอกว่าเขาไม่ให้ ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนะคะ ดูด้านข้างเนาะ นี่ค่ะเพื่อน เดี๋ยวเมื่อกี้ออกมาเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะ ไม่ให้ถ่ายภาพไม่ให้ถ่ายวิดีโอแล้วก็ ถ่ายได้เฉพาะจากด้านนอกนะ ที่อยู่ด้าน นอกนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะสวยมาก ตรงนี้นะคะ เป็นทัศนียภาพที่มองเห็นภูเขาเลยเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ส่วนที่ ฝนจะสาดเขาก็เอากันสาดมาปิดหน้าต่างนะเพราะว่าข้างในเป็นไม้หมดเลยเนาะ ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมองเห็นวิวนะคะ สวยนะวิวตรงเนี้ย นี่ สวยมาก ถ่ายจากปราสาทลงไปค่ะนะข้างล่างก็จะเป็นที่จอดรถเนาะ นี่จะเป็นภูเขา สวยมากเลยอ่ะ อันนี้จะเป็น ห้องคล้ายๆห้องขายที่ระลึกนะกะว่าจะไปสองปราสาท ซึ่งเดินเท้าดีกว่า ถ้าขึ้นรถม้ามันต้องรอเวลาให้คนเต็มรถน่ะเขาถึงจะออกสานั่งที่จะมาปราสาทนี้นะขึ้นรถม้า1 ชั่วโมงค่ะนั่งรอโอ้เสีย อารมณ์เสียเลยเพราะเรา มันเสียเวลาไงเดินดีกว่า สบายดีด้วย ผู้ชายคนนี้เขามาจากฝรั่งเศสค่ะ เขาก็จะเป็นใบ้นะคะก็เขาก็จะขอคำแนะนำ ขึ้นรถยังไงอะไรยังไงเนาะแก่ๆแล้วไง ก็มาเที่ยวคนเดียว มาจากฝรั่งเศส คนละ5 ออโร นั่งรถม้านะคะแล้วก็ ชมปราสาทคนละ21 ออโรนะคะ คนละ21 ออโร ค่อนข้างที่จะราคาแพงมากนะคะเพื่อนๆ
Ein Fahrkarte 25, 21.
อย่า21 ออโรนะคะ2คนก็42 ออโรก็คือว่าแพงมากนะคะเพื่อนๆ ถือว่าแพงนะคะ เจอดอกไม้ป่าค่ะเพื่อนๆถ่ายซะหน่อยโอ้นี่ค่ะเพื่อนๆทะเลสาบนะคะ น้ำเป็นสีฟ้าเลย ข้างบนก็จะเป็นภูเขานะคะทางลงเขานะคะเพื่อนๆระหว่างข้างทางนะคะ โอ้ทะเลสาบนี่น่าพายเรือเล่นเนาะเพื่อนๆนะมีที่เช่าเรือด้วย นี่ค่ะ